ตอนเผาศพนางวันทอง คั้นถ้วนคำรบครบ3 วัน ยังสุกุลสุนทันเสร็จทุกสิ่ง จึงรื้อเครื่องประดับ นั้นพลับพิง พระหมื่นไวยก็วิ่งเข้าหญ้า ช้า แล้วกำขังนั่งลงสำรวจจิต แน่สนิทแล้วก็อ่านพระคาถา ถ้วนคำรบจบเป่าน้ำมันงา เดือดชาทาตัวด้วยฉับพลัน ขันทาทั่วผ้าผ่อนและเกศา พระไวยลุกออกมาขมีขมัน ขึ้นบนเชิงตะกอนนั้น จึงให้ยกศพหันขึ้นวางทับ พวก พ้องพี่น้องมาช่วยเผา จึงเอาท่อนจันทน์ฟันบ่อระดับ ธูปเทียนดอกไม้จุดไฟ ไว ขุนแผนกับพี่น้องร้องไห้ครวญ ไฟลุกรุ่งโรจน์โชติช่วง ปี่กลองทั้งปวงประโคมถ้วน จุดประทัดโพลงพาง วางชนวน พวกผู้หญิงวิ่งสวนออกวุ่นไป บ้างบอกว่าพระไวยนอนไฟเผา จะตายด้วยแม่เปล่าๆก็เป็นได้ที่บางคนนั้นก็ว่าไม่เป็นไร ประเดี๋ยวไฟลุก ก็โทรมลง โลงโกงพื้น ฝอยก็ย่อยยับ พระไวยกลับออกมาหน้าพิศวง ฝูงคนยืนดูอยู่เป็น วง ชมว่าช่างอยู่คงทั้งฟืนไฟ ตอน นางสร้อยฟ้านางศรีมาลาละเลงขนมเบื้อง สร้อยฟ้าศรีมาลา ว่าเจ้าคะ ตั้งกระทะก่อไฟอยู่อึ้งมี่ ค่อยไขใส่น้ำตาลที่หวานดี แป้งมีเอามาปรุงกุ้งสับไป ศรีมาลาละเลงแผ่นบางๆ แช่ใส่จานวางออกไปให้ สร้อยฟ้าไม่สันทัดอึดอัดใจ ปามแป้งใส่ไล่หน้าหนาสิ้นดี พลายชุมพลจึงว่าพี่สร้อยฟ้า ทำขนมเบื้องหนาเหมือนแป้งจี่ พระไวยตอบว่าหนาหนาดี ทองประสีว่ากูไม่เคยพบ ลาวทองทำขนมเบื้องผิดเมืองไทย แผ่นพ้อยมันกระไร ดั่งต้มกบ แซะม้วนเข้ามาเท่าขาทบ พายชุมพลดิ้นหลบหัวเราะไป ฝ่ายนางศรีมาลาชายตาดู ทั้งข้าไทยยิ้มอยู่ ไม่นิ่งได้ อีไหมร้องว้าย ค่อยอายใจ ลืมไปคิดว่าทำขนมครก ขุนพลร้องแซ่แก้ไม่รู้ลิ้น นานไปจะปิ้นเป็นห่อหมก สร้อยฟ้าตัวสั่นอยู่งันงก หกแป้งค่อยกระทะ ผะเข้าเรือน ตอนเถรขวด ทำเสน่ห์ คานั้นเถรขวด ราชครูพิเคราะห์ดูปรีเปรมเกษมสาร หยิบขี้ผึ้ง ปากผีมามินาน เอาเถ้าพรายมาประสานผสมพันธุ์ ลงอักษรเสกซ้อม แล้วย้อมถม เป่าด้วยอาคมแล้วจึงปั้น เป็นสองรูปวางเรียงไว้เคียงกัน ชักยันต์ลงชื่อศรีมาลา อีกรูปหนึ่งลงชื่อคือพระไวย เอาหลังติดกันไว้ให้ห่างหน้า ปักหนามแทงตัวทั่วกายา แล้วผูกตาสังมั่นขนันไว้ ซ้ำลงยันแต่พันด้วย ใบเต้าหลัง ให้เณรจิ๋วไปฝังป่าช้าใหญ่ แล้วปั้นรูปสร้อยฟ้ากับพระไวย เอาใบลัก ซ่อนใส่กับเลขยันต์ เถรนั่งบริกรรมแล้วซ้ำเป่า พอต้องสองรูปเข้าก็พลิกผัน หันหน้า คว่ำ กอดกันพันละวัน เอาสายสิญจน์เข้ากระสันไว้ตึงตรา รูปนี้จะฝังไว้ใต้ที่นอน ไม่ข้ามวันก็จะร้อนลงมาหา แล้วเสกแป้งน้ำมันจันทา ผสมด้วยว่านน้ำมันพาย ตอนพระไวยถูกเสน่ห์ ครานั้นจึงพระไวยวรนาถ เสด็จขึ้นอภิวาทลุกจากที่ ให้คิดถึงสร้อยฟ้านารีทุกนาทีรำพึงถึงแต่นาง ให้ ขุ่นเครียดเกลียดชังศรีมาลา มันจะคิดริษยาอย่างไรบ้าง กลับถึงเคหามาหอกลางสองนางออกนั่งอยู่พร้อมกัน ศรีมาลากำลัง ยก ผายผ้า สร้อยฟ้าแกล้งเสียดเบียดถลัน ถ้า เสฉวนม้วนลมล้มลงฉับพลัน เอ้อกระนั้นสิกระหม่อมเจ้าจอมดู เอาแขนกั้นไว้ไม่ให้เข้า ถ่มน้ำลายรดเอาเปื้อนหัวหู กระซิบด่าอ้าปากน้ำหมากพลู ถีบให้ผัวดูเล่นตามที พระไวยเมินไปไม่ทันดู ได้ยินเสียงร้องอยู่ออกอึ้งมี่ เหลือบเห็นสร้อยฟ้านารี ล้มอยู่เคียงที่ศรีมาลานั้น ให้พิโรธโกรธใจดังไฟไว ยืนขยับละลัวตัวสั่น ดูดูทำได้ใจฉกรรจ์ ถีบยันเข้าเล่นเช่นฆ่าไท
ติดตามคลิปใหม่ในช่อง YouTube Chaiya Tibthaisong นะครับ